ใครที่มีปัญหาตัดไม้นะครับ ตัดแป๊บๆนะครับ แบตหมดแล้วนะครับ ด้วยเลื่อยแบตเตอรี่ไร้สายพวกนี้นะครับ ตัดสัก 2-3 ท่อน 4-5 ท่อน แป๊บเดียวแบตก็หมดแล้วนะครับ เพราะว่าแบตพวกนี้นะครับ มันเสื่อมมันเสียเร็วนะครับ สเปคแบตมัน 20 โวลต์นะครับ จะก้อนอ้วนแค่ไหนก็ตามนะ มันจ่ายไฟออกมาประมาณ 20 โวลต์นะครับ โอเค ใครสะดวกซื้อใหม่ก็ซื้อนะครับ ถ้าซื้อมาแล้วยังไม่โอเคนะครับ ลองแบบนี้ ไปซื้อแบตเตอรี่ของรถมอไซค์นะครับ ลูกละ 200 บาท 12 โวลต์ 12 โวลต์ มาต่ออนุกรมกัน มันจะได้ 24 โวลต์นะครับ แต่แบตเดิมมัน 20 โวลต์นะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ ต่ออนุกรมกันเสร็จนะครับ เราจะได้ 12 โวลต์ 5 แอมป์นะครับ แบตมันก้อนละ 5 แอมป์นะครับ ต่ออนุกรมกัน เพิ่มแรงดันขึ้นมานะครับ แต่กระแสเท่าเดิม ปึ๊บ ขั้วลบ ขั้วบวกนะครับ ทีนี้ใต้ฐานเลื่อยนะครับ มันจะมีขั้วอยู่ 2 อัน อันนี้ผมสาธิตให้ดูเฉยๆนะ เราก็คีบเข้าไปเลยนะครับ ลบขาหนึ่ง บวกขาหนึ่งนะครับ สลับทางไหนก็ได้ เราลองปึ๊บปึ๊บนะครับ ทีนี้วิธีการดูนะครับ เส้นบนนะครับ ฝั่งบนเลื่อยต้องพุ่งออกนะครับ ฝั่งล่างเลื่อยต้องพุ่งเข้าหาตัวนะครับ มันถึงจะหมุนถูกทางนะครับ อันนี้หมุนผิดทางอยู่นะครับ เราก็แค่สลับสายนะครับ บวกเป็นลบ ลบเป็นบวกนะครับ มันก็จะหมุนเข้าหาตัวแล้วนะครับ โอเคนะครับ อันนี้สาธิตให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าเราก็แค่ต่อสายจากแบตเตอรี่ 24 โวลต์มาเข้าตรงนี้นะครับ เราก็หาวิธีการ modify เอานะครับ ประมาณนี้เราก็พกพาไปไหนก็ได้นะครับ มันก็ไม่ได้หนักมากนะครับอ่ะ ลองดูแล้วกันนะครับ ถ้าใครมีปัญหากับแบตเดิมแล้วมันเซ็งๆนะครับ เลื่อยมันใช้ได้ดี แต่มันมีปัญหาที่ เนี่ย ฟังเสียงดิ <laughs> เสียงเอื่อยๆแล้วนะครับ แบตหมดแล้วอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แชร์ไอเดียไปลองเอาไปประยุกต์ใช้งานกันต่อนะครับ สวัสดีครับ